ตอนนี้ภาพรวมอสังหาที่ตัวเลขที่เราทำ research ที่เห็นนะครับ
ค่ะ
ยอดขายและยอดโอนเชื่อไหมครับใน first quarter ของปีนี้นะครับ เป็นยอดโอนที่ต่ำที่สุดในรอบ หก ปีต่อ quarter
ค่ะ
นะครับยอดจากยอดขายเนี่ยยอดขายเรามีกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราขายได้ทั้งหมดประมาณ
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับต่อ quarter ใน quarter หนึ่งนะครับซึ่งเป็นยอดเป็นเป็น Q on Q ติดลบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ year on year ติดลบประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งของยอดขาย นะครับซึ่งและเป็น volume ที่ที่ต่ำที่สุดในรอบ
โอ้โห ฮะ
หก ปีตั้งแต่ก่อนโควิดมาเลย
อืม
นะครับส่วนยอดโอนนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับยอดโอนมีมี
ฮะ
value การโอนประมาณสักใน quarter หนึ่งเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับ year on year ติดลบประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ Q on Q ติดลบประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ แล้วก็ติดเป็นเป็นปริมาณนะครับเป็น volume ที่ต่ำที่สุดในรอบ หก ปีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
โอ้โห
นะครับไม่เคยต่ำไม่เคยต่ำและไม่ไม่เคยมียอดติดลบขนาดนี้ในตัวเลข
ครับ
ค่ะ
แบบว่าตัวเลขช่วงที่ออกมาทั้งกรุงเทพปริมณฑลนะครับเออต่ำสุดในรอบ หก ปี แต่สิ่งที่ที่เป็นสัญญาณที่ดีอันหนึ่งคือการโอนของต่างชาติ
ฮะ ฮ
การโอนของ
ค่ะ
ะ
ต่างชาติในในใน first quarter ปีนี้นะครับก็โตจากปีที่แล้วนะครับ year on year ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อไหมครับแล้วโอนการโอนของต่างชาติในใน first quarter ในปีนี้เนี่ย เป็นปริมาณการโอนในไตรมาสหนึ่งนะครับย้อนหลัง หก ปีที่สูงที่สุด
ครับอืมคือต่างชาติมาช่วยชีวิตใช่ไหมคุณประเสริฐ
นะครับโดยได้รับอานิสงส์จาก คนจีน ใช่ครับเออ demand ของต่างชาติมาช่วยชีวิตไว้โดยเฉพาะคนพม่าแล้วก็คนจีนแล้วก็คนไต้หวัน
ฮะ
ค่ะ
นะครับเป็นสามสามสามชาติหลักที่ที่ที่สนับสนุนแล้วเป็นเสาจริงๆต่างชาติ demand ของต่างชาติค้ำจุนอสังหาริมทรัพย์ไทยมาสองสามปีแล้วนะครับ
ครับ
นี่คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆวันนี้สิ่งที่ที่เป็นปรากฏการณ์ตรงนี้สิ่งเออมันมาจากอะไรมาจากเพราะเศรษฐกิจที่ทุกคนคงเรียกว่า
ครับ
ผมคงเข้าใจกันดีรากหญ้าเราล้ำยับแย่มากตลาดทาวน์เฮาส์ในตลาดกลางล่างนี่ต้องเรียกว่า new low เลยครับไม่รู้จะ low ยังไงล่ะ
ค่ะ
อืม
ทั้งเปิดโครงการใหม่ทั้งยอดขายก็โถแทบจะเป็น new low ในรอบ ในรอบในรอบรอบสิบปีเลยก็ได้ใช้คำนี้เลยนะครับด้วยเหตุผลก็คือเพราะเศรษฐกิจอันที่สองก็แบงก์ชาติก็ยังส่งสัญญาณในการควบคุมเรื่อง
อืม ครับ
LTV อยู่
ครับ
เออทำให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อ นะครับทำให้การปล่อยสินเชื่อใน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 กลุ่มกลุ่มตลาดกลางล่างเนี่ยวันนี้ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งตัวเลขนี้ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน
ครับครับเพราะพอเห็นพอเห็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเอ่อควรแก้ยังไงเรามีเสียงสะท้อนไป
ค่ะ
ข้อเสนอเนี่ยข้อเสนอใช่ครับ
ยังภาครัฐยังไงบ้างครับ ฮะ
ครับอันแรกเนี่ยนะครับผมว่าวันนี้ต่างชาติเป็นเป็นเป็นเสาหลักอันหนึ่งของอสังหาริมทรัพย์เพราะบ้านเราเนี่ยมันมีความพร้อมเรื่องเป็น
ครับ
global property และต่างชาติอยากจะเข้ามาอยู่บ้านเราเป็นบ้านหลังที่สองเราควรจะปรับเอ่อ foreign quota นะครับจากสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในคอนโดมิเนียมเนี่ยขึ้นเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแต่ว่าต้องมีสิทธิและหน้าที่นะครับไม่ใช่ว่าได้มาฟรีๆ
ครับ
ในส่วนที่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องต้องมีค่าธรรมเนียมการโอนที่สูงกว่าคนไทยสองเท่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็สละสิทธิ์ในการโหวตไว้ในนิติบุคคลอาคารชุดเพื่อให้ไม่ให้เกิดการ
อืม
dominate ของชาวต่างชาติในในนิติบุคคลอาคารชุดบ้านเราได้อันนี้ผมว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่เป็น quick win ที่ทำให้ต่างชาติไหลเข้ามาได้ นะครับอันที่สองก็คือปรับเงื่อนไข LTV อย่างที่ผมพี่เรียนนะครับ
ครับ
ยกเลิกชั่วคราวหรือไม่ก็มีการปรับเงื่อนไขว่าใช้กับคนไทยในบ้านหลังที่สามเถอะ นะครับเหตุผลก็คือว่าก็คือคนไทยเนี่ยนะครับเปิดเปิดซื้อบ้านอยู่นอกเมืองแล้ววันนี้
ครับ
mass transit ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้เขาต้องซื้อบ้านหลังที่สองในเมืองซึ่งสำคัญกับบ้านหลังแรก
ครับ
นะครับนะครับแต่ว่าบ้านหลังแรกยังผ่อนไม่หมดนะครับแต่ต้องมาติด
ครับ
LTV ต้องมาเช่าบ้านในเมืองอีกมันก็ทำให้ไม่สามารถซื้อบ้านได้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สอง property inflation เนี่ยมันไม่ใช่มาจากคนไทยแล้ววันนี้ครับ
อืม
มันมาจากการการที่บ้านเรามีเสน่ห์น่าอยู่นะครับเออนะครับทั้งด้านการแพทย์การศึกษาที่ดีทำให้ต่างชาติเข้ามาซื้อ property บ้านเราไม่ใช่คนไทยมา search for yield ทำให้เกิดฟองสบู่ในบ้านเราไม่ใช่ นะครับอันนี้ก็ควรจะปรับเงื่อนไขยกเลิกสักชั่วคราวสักสองปีหรือไม่ก็ผ่อนคลายนะครับเป็น
ครับ
LTV ในการใช้หลังที่สาม
ครับ
นะครับสำหรับคนไทยนะครับอีกอันนึง
ค่ะ
อา
คือการแก้กฎระเบียบเพื่อสนับสนุนอสังหาการอสังหาริมทรัพย์เปิดวินเนี่ยแล้วอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้การโอนที่กรมที่ดินสำหรับคนพม่าวันนี้เราต้องรู้ว่าตอนนี้พม่าเขาพยายามหนีออกจากประเทศเขาถูกไหมครับ
ครับ อืม
การแหล่งที่มาระบบธนาคารไปที่พม่าก็ยังไม่สมบูรณ์เขาก็หอบเงินมาบ้านเราแต่คราวนี้บ้านเราการโอนอ
ครับ ครับ
ค่ะ
สังหาเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าใบเอกสารคือ
ครับ
เอฟ อี ที
ครับ
นะครับตอนนี้มันขาด
อา
เอฟ อี ที พม่าเขาเออไม่ไม่มี เอฟ อี ที แหล่งที่มาของเงินเพราะเขาหอบเงินจากบ้านเขามาหนีเพราะว่าสงครามมา
ครับ อา อันนี้สำคัญ
แต่บ้านเราต้องการ เอฟ อี ทีมันก็เลยเป็นปัญหาของการโอน
ครับ ครับ
ของคนชาวพม่าในปัจจุบันอันนี้อาจจะต้องยกเลิกหรือการพิจารณาช่องยังไงที่ทำให้เกิดการโอนกับชาวพม่าพวกกลุ่มกลุ่มนี้ได้ในระยะสั้นนะครับ
ครับ ครับ อา